สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับคิมจอมทองนะครับ หรือว่าเพจร้านพระเครื่องคิมจอมทองนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาดูเหรียญเก่ากันนะครับ เป็นเหรียญปี 24 กว่าครับ 248 กว่าครับ หรือว่าเหรียญว่าเหรียญตามหาเดชนะครับ ของเจ้าคุณทักษิณคณิสรนะครับ หรือว่าเจ้าคุณทักษิณคณิสรวัดใต้นะครับ เหรียญนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นเหรียญมีจานนะครับ องค์นี้ของแท้เนี่ยจะมีเส้นเสี้ยงวิ่งนะครับ แล้วก็ปั๊มมีตัวตัด เป็นปั๊มตัดยุคเก่านะครับ นี่ครับ องค์นี้ถือว่าสภาพพอสวยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากครับ ธรรมชาติพระเหรียญเนี่ยเราต้องดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ เห็นของแท้บ่อยๆครับ นี่ครับ นี่ต้องเห็นของแท้บ่อยๆนะครับ จดจำแม่พิมพ์ความคมชัดของเหรียญให้ได้ครับ นี่ครับตัวตัด นี่ครับ แล้วก็หลังเนี่ยมีรอยปิ้นตามขอบเหรียญนะครับ แล้วองค์นี้พิเศษตรงที่มีรอยจานนะครับ เขียนว่าพระตามหาเดชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี่ครับ มีเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับ นี่ครับ องค์นี้จะเป็นรอยจานของ เชื่อกันว่าเป็นรอยจานของหลวงพ่อพิงวัดบางมะกอกนะครับ มีจาน3ตัวนะครับ 1 2นะครับ แล้วก็3นะครับ โอเคครับ องค์นี้สร้างอยู่2เนื้อคือเนื้อกระไหลทองกับลมดำนะครับ คือส่วนตัวคิดว่า กระไหลทองน่าจะหายากและแพงกว่านะครับ นี่ครับผมตัด นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมเหรียญกระไหลทองอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ ถือว่าสภาพใช้มานะครับ กระไหลก็เริ่มหลุดแล้วบ้างนะครับ นี่เราก็ดูเหรียญครับ ก็จะมีการกระไหลทองที่หลุดออกนะครับ นี่ครับ กระไหลทองที่หลุดออก แต่ความคมก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ดู นี่ครับความคมผิว แต่เหรียญเนี้ยไม่มีจานนะครับเหรียญกระไรทองเนี่ยไม่มีจาน อันถือว่าสภาพพอสวยเลยครับ นี่ครับเป็นครุฑที่ เป็นมหาอำนาจนะครับ เสริมบารมีนะครับ เป็นปั๊มตัดครับปั๊มตัดยุคเก่าเห็นไหมครับ ปั๊มตัดยุคเก่า โอเคครับ วันนี้ก็มาชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยจะมีรอยปิ้นตามขอบครับ เห็นไหมครับ รอยปิ้นตามขอบนี่ครับ ก็เป็นธรรมชาติพระเหรียญนะครับรอยปิ้นตามขอบ นี่ครับ เนี่ยหูก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ นะครับก็เดี๋ยวดูเหรียญ หลวงพ่อคูณอีกเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกนะครับ ตรงนี้ก็วันนี้เราจะมาชมเป็นเหรียญ เนื้อนวะ กับเหรียญทองแดงนะครับวิธีแยกนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอก องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับปี 2536นะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดนะครับรุ่นเพชรน้ำเอกจะเขียนว่าเพชรน้ำเอกตรงนี้ครับ นะครับนี่ ความคมครับ นี่ครับ เพชรน้ำเอกเขาต่อโค้ดไว้นะครับ แล้วก็ตัวตัดเป็นปั๊มตัดนะครับ วิธีแยกเนี่ย นวะกับทองแดงนะครับเราแยกกันที่ บนคำว่าด่านนะครับ นอหนูอ่ะ ถ้ามีขีดทะลุขึ้นข้างบนอ่ะ จะเป็นเนื้อนวะนะครับแต่องค์นี้ไม่มีขีดขึ้นบนหัวนอหนูครับก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ โอ้โหคุณเพชรน้ำเอก ดูหูนะครับนี่โหปิ้นเป็นธรรมชาติ นี่ครับ เรามาดู อีกเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อนวะอย่างที่บอกไว้ครับ บนคำว่าด่านขุนทดเนี่ย จะมีขีดขึ้นข้างบนนะครับ นี่เป็นพิธีแยกเบื้องต้นนะครับ ดูกันครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ด่านขุนทดจะมีขีดหัวนอนหนูจะมีขีดครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ นี่ ผมก็ยังได้อยู่ครับผิวก็สวยงามนะครับ เบื้องต้น ครับผมตัวตัดก็เป็นปั๊มตัด ปัจจุบันนะครับ นะครับ วันนี้เราก็มาพบ เนี่ยตัดครึ่งใบนะครับ ครับ วันนี้ก็ ขอจบการ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ